อ๋อถึงแล้ว เราต้องกดปุ่มให้เก้าอี้เนี่ยมันลอยแล้วลงไปแล้วเอารถเข็นมารับเปล่าเชิญเชิญสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ รับของหน่อยค่ะ
อะไรลูกเดี๋ยวขอทักทายคุณผู้ชมก่อนได้ไหมจะมารับของอะไร
รับเลยแม่ รับไปก่อนรับไปก่อน
รับไปก่อนรับ
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Follow me ช่วงนี้จะไปไหนก็ต้องไปแบบ New Normal วันนี้ยังอยู่กันที่ระยองเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือความพิเศษของพิธีกรในวันนี้ที่ได้รับภารกิจมาจากรถเมย์อีกแล้ว นั่นก็คือพี่ปุ้ยพิมลวรรณพิธีกรคนสวยมากความสามารถ แต่ไม่ว่าภารกิจจะเป็นอะไรขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเถอะนะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ Follow me เที่ยวไหนไปกันวันนี้นะคะ ได้รับภารกิจมาจากน้องรถเมย์นี่เขาบอกว่าให้มาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ที่ระยองค่ะ ภารกิจก็คือมอบหมายให้พิธีกรทำการถ่ายรูปเซลฟี่กับพันไม้หายากขณะทำกิจกรรมในสวนพฤกษศาสตร์ระยองโดยต้องถ่ายเซลฟี่ให้ได้อย่างน้อย5รูป5สายพันธุ์แตกต่างกันเมื่อถึงเวลาส่งรูปต้องจำให้ได้ด้วยว่าต้นไม้ที่ถ่ายมาคือต้นอะไรถ้าหากทำไม่สำเร็จจะต้องทานอาหารจากกล่องปริศนาที่ทีมงานเตรียมเอาไว้ให้เนี่ยเรื่องดีๆไม่ทำนะ ถ้าสมมุติว่าเราทำไม่ได้เราต้องกินอาหารจากตรงนี้แต่ถ้าทำได้พวกกิน
ถ้าทำได้เดี๋ยวให้ทีมงานกินทุกคน
ดี
เพิ่งจะลงรถก็เจอของยากซะแล้วสิคะพี่ปุ้ย ยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จแล้วละจ้างานเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่
พี่ปุ้ยครับผม
จะมาช่วยปุ้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะแนะนำต้นไม้ในสวนพฤกษศาสตร์
ครับชื่อเอ็กซ์ครับวัชนะบุญชัยฮะเป็นหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์
พี่
สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะคะ ตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ศึกษาวิจัยและรวบรวมพันไม้ของภาคตะวันออก และที่สำคัญก็คือเพื่ออนุรักษ์สภาพนิเวศวิทยาของพื้นที่ชุ่มน้ำและป่าเสม็ดพันปี รวมถึงเป็นแหล่งให้ความรู้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ให้กับนักท่องเที่ยวเข้าชมฟรี บนพื้นที่กว่า 3,800 ไร่ ที่ได้รวบรวมพันไม้หายากไว้มากมายเลยล่ะค่ะ
ที่แรกที่พี่จะพาไปดูคืออะไร
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกกกระจูดจากนั้นก็จะไปดูบัวหลวง
ไปดูกบ บัวหลวง
สวยงามมาก
ถ้าไม่สวยล่ะ
รับรองสวยฮะ <laughs> อันนี้เป็นกกกระจูดนะฮะที่ชาวบ้านเขาจะถอนลำต้นเอาไปสานกระเป๋าสานเสื่อสานหมวกอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ
จ้ะ อ๋อเสื่อ หมวกอะไรพวกนี้หมวกที่พี่ใช้อยู่ก็คือกระจูดเหรอ
ครับครับใช่ใช่อันนี้ก็มาจากกระจูดนี่แหละฮะ
โอเค
ต่อไปนี่จะพาไปชมบัวหลวงตัวแทนว่าบัวพันปีได้เลยเพราะว่าเป็นบัวที่ดึกดำบรรพ์ที่เกิดอยู่คู่กับบึงแห่งนี้นะครับ
เนี่ยลูกก็มายืนถือแล้วแม่ก็ทำไปเอายื่นมือไป
งั้นบอลไม่ต้องกินแล้วนะของในกล่องถือว่าช่วย
ไอ้ ไม่ต้องแล้ว
ถือว่าช่วยไหม แม่เดี๋ยวช่วยมาช่วย
ลูกก็ทำแม่จะได้เห็นวัวเยอะๆไง ไม่ได้เดี๋ยว นะข้างหลังมีปัญหาเดี๋ยวลุกไปตบนะเดี๋ยวลุกไปตบนะตบนะ
ภารกิจยังไม่ถึงครึ่งทางเนี่ยไม่ทันไรก็จะเปิดศึกทะเลาะกับทีมงานซะแล้วแบบนี้ภารกิจจะสำเร็จไหมล่ะคะเนี่ยพี่ปุ้ย
ถือว่าถ้าสำเร็จก็คือไม่
แสดงว่าไม่ได้ในกล่องอะ โอ้เนี่ยเรามาถึงที่ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าแพหญ้าหนังหมาทำไมชาวบ้านเขาถึงเรียกว่าหญ้าหนังหมา
ก็เปรียบเหมือนนะฮะหมาเน่าแล้วมันตายแล้วไปลอยอยู่ในน้ำมันก็จะโผล่เฉพาะตรงเส้นขน
ค่ะ ขน
ขนที่มีหนัง
ถามจริงๆอะหญ้าหนังหมาเนี่ยมันทำประโยชน์ได้บ้างไหม
โอ้อันนี้ประโยชน์มหาศาลเลยนะครับนะเพราะว่าลดภาวะโลกร้อนป่าสภาพแบบนี้ทุ่งหญ้าแบบนี้มันกักเก็บธาตุคาร์บอนไว้ได้มากกว่าป่าบกบนภูเขานะถึง3
จริงเหรอ
เท่า
อันนี้ดีมากอันนี้
นะอันนี้คือข้อมูลของเขา
ไม่น่าเชื่อเลยว่าหญ้าแบบนี้ก็มีประโยชน์มหาศาลบางทีเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่รู้เลยนะเดี๋ยวขอเซลฟี่กับตรงนี้ก่อนหญ้าหนังหมา
ใช่ อันนี้ประโยชน์ใช่ใช่ เชิญครับ ใช่ครับเชิญ
หญ้าหนังหมามีประโยชน์แต่คนหนังหมาไม่มีประโยชน์คนหนังหมาไม่มีประโยชน์
อุ้ยตายแล้ว
นั่งเรือได้แป๊บๆเนี่ยพี่ปุ้ยของเราก็เก็บภารกิจเซลฟี่กับพันไม้หายากได้ถึง3รูปช่วงหน้าล่องเรือตามพี่ปุ้ยไปเก็บภารกิจในสวนพฤกษศาสตร์ระยองให้ครบจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางไหมเนี่ยต้องติดตามสิพร้อมแจกพิกัดการเดินทางและกติกาเล่นเกมลุ้นรับของฝากจากทางรายการมาลุ้นไปพร้อมกันนะ
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส CK AMPM ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
Follow me ตามพี่ปุ้ยไปทำภารกิจที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองกันต่อเลยจ้า จากที่ได้ภารกิจที่สุดแสนจะงง ตั้งแต่ลงจากรถไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าพี่ปุ้ยก็เก่งไม่ใช่เล่น เก็บเซลฟี่พันไม้ได้ถึง 3 ชนิดแล้ว เป็นไงล่ะทีมงานต้องพยายามมากกว่านี้แล้วนะ ถ้าไม่อยากโดนทำโทษ พี่ปุ้ยสู้เขา
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่เราจะต้องมาให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยเขาแนะนำเราก็คือจุดนี้ค่ะ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ อันนี้เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่เติบโตตามธรรมชาติ แบบที่เราเห็นกันขายๆนะมันกลายแล้วมันเป็นพันธุ์ผสมแล้ว
เป็นลูกผสม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เนี่ยเข้ารูตรงนี้เลยค่ะ จะไปเจอป่าเสม็ดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ พี่เอ็กซ์เคยพาสาวมาจีบแถวนี้บ้างไหมอ่ะ
อ๋อคิดไม่ได้ครับ
คิดไม่ได้ตอนนี้คิดได้ยัง
<laughs> ยังไม่ได้ครับ <laughs> ยังไงก็ไม่ได้
<laughs> ป่าเสม็ดค่ะ
ครับเป็นไม้เสม็ดขาวฮะมีประโยชน์มากมายเลยเพราะว่าเปลือกของเขาเนี่ยจะร่อนเหมือนกระดาษเลยนะฮะติดไฟง่ายเขาจะเอาไปคลุกกับน้ำมันยางนาเพื่อที่จะทำเป็นขี้ไต้ขี้กระบองในสมัยก่อนนะที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้พวกนี้นะครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาตะวันออกเนาะ
ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำใบเสม็ดเนี่ยนะฮะมากลั่นเป็นน้ำมันเสม็ดนะครับเป็นอโรมานะครับอันนี้เนี่ยมีมูลค่ามหาศาลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของป่าเสม็ดเนี่ยนะฮะเป็นป่าที่หาดูได้ยากแล้วณปัจจุบันเนี่ยนะครับเหลือน้อยมากเพราะนั้นภาคตะวันออกเนี่ยมีเหลืออยู่ที่นี่ที่เดียว
สุดยอด ค่ะ โอ้
นะแล้วก็ทะเลน้อยที่ภาคใต้พัทลุง
ล่องเรือทำภารกิจกันมาทั้งวันจนแสงใกล้จะหมด ในที่สุดก็เก็บพันไม้จนครบ 5 รูป แต่ ได้รูปถ่ายมาแล้วก็จริง แต่พอถึงช่วงเวลาสรุปผล พี่ปุ้ยของเราจะจำชื่อได้ครบหรือเปล่าเนี่ย ทุ่มเทมาทั้งวันจะมาตกม้าตายตอนจบไม่ได้นะ
ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอกมากๆเลยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณผู้ชมมากครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ถือว่าภารกิจของปุ้ยเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้พอสำเร็จแล้ว
ต้นอะไรบ้างต้นอะไรบ้างก่อน
ที่แรกก็คือกระจูดไงหญ้ากระจูดที่เข้ามาสานเป็นหมวกเป็นเสื่ออะไรอย่างเงี้ยที่ที่สองก็เป็นบัวก็จะมีบัวสีขาวกับบัวสีชมพูใช่ไหมคะส่วนที่ที่สามก็เป็นหญ้าหนังหมาเนี่ยที่ผืนผ้าใหญ่มากๆเลยนะคะอันที่สี่ก็เป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ <laughs> อันที่ห้าอะไรวะ <laughs> อันนี้ค่ะเป็นป่าอะไรนะพี่เอ็กซ์ป่า เสม็ดป่าเสม็ดโบราณค่ะ อันนี้ก็ถือว่าแบบเขาเรียกว่าครบแล้ว แล้วก็ภารกิจเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในกล่องเนี้ยไม่ว่าจะเป็นใด ๆ ก็ตามนะคะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยเป็นคนกินค่ะคุณผู้ชมอะไรวะ <laughs> อะไรวะซ้ำ อ่ะมาทำไมล่ะเติมทำไมล่ะ ไม่ต้องอายกู
ทำความดี
นี่นะคะ
แม่ถ้าถึงโคนเลยเหรอโอ้ยตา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 ย
เนี่ยมันจะไม่หมดไง
แม่ถ้ากินหมดนี่คือตายนะ
กินค่ะ
แม่อะไรเนี่ย
ไปอยู่แค่ห่างๆกันหน่อย 1 2 3
โถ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 สุดท้ายทีมงานก็ไม่มีใครรอดไปได้ กินวาซาบิกันแบบช้อนพูนๆขึ้นจมูกไปตามๆกัน น่าสงสารจริงๆ
เดี๋ยวแม่เนี่ยค่ะก็จะพาไปกินอาหารพื้นบ้านระยอง เขาก็จะเอาของที่มีอยู่หลังสวนบ้านเขาเนี่ยค่ะมาทำเป็นเมนูอาหารแล้วก็เมนูน้ำให้เราได้ทานกันด้วย เราจะไปทานกันวันพรุ่งนี้เช้า
แต่แม่ต้องใส่ชุดนี้นะ
ทำไมอ่ะ
ทำรายการทีวีแม่มันต้อง continue แล้วแต่งตรงแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำรายการทีวีมาจนจะแก่ป่านนี้แล้วไม่เคยเห็นรายการทีวีต้อง continue ขนาดนี้เลย พรุ่งนี้ใส่ชุดนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรายการทีวีต้อง continue เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
แหมทำรายการโทรทัศน์ทีมงานก็อยากได้อรรถรสที่ต่อเนื่องกันนั่นเนาะช่วงหน้าห้ามพลาดตามพี่ปุ้ยไปชิมเมนูเด็ดกัน พร้อมแจกพิกัดการเดินทาง และกติกาลุ้นรับของฝากจากเมืองระยองพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
เอ้า เช้าแล้วพี่ปุ้ยก็ทำตามสัญญา พามาทานอาหารพื้นบ้านขึ้นชื่อของระยองที่ร้านอาหารบ้านเนินพยอมกันจ้า ที่เนี่ยเขาเด่นทั้งเมนูสเต็กแนวอาหารตะวันตก หรือใครที่ชอบอาหารพื้นบ้านแบบไทยๆเขาก็มีให้เลือกสรรอย่างหลากหลาย บอกเลยว่ารสเลิศมาก
มันต้องวัดแบบนี้ เราก็มาถึงร้านอาหารท้องถิ่น น่าจะมีอาหารหลากหลายค่ะ แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยสเต็กเด่น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ที่นี่คือร้านอาหารบ้านเนินพยอมค่ะ ขอเชิญคุณมาร์ค คุณมาร์คคุณสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
เจ้าของร้านเหรอคะ
ครับผม
อ๋อเขินนะคะ
นิดหน่อยนะครับ
มักข่อยบอมักข่อยบอ
ของร้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบของพื้นบ้าน
ค่ะ
เกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับพวกทะเลทางพื้นบ้านเช่นหมูชมวง
แถวนี้ ไปบ้าง
หรือว่าจะเป็นน้ำพริกไข่ปูที่เป็นเมนูแบบแนะนำของทางร้าน
น้ำพริกไข่ปู แล้วก็อย่างอื่นๆนะ
เป็นเนื้อครับที่นี่ถ้ามาที่นี่ก็กินสเต็กเป็นวัวที่เลี้ยงในระยองด้วยเหมือนกัน
ค่ะค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเลือกให้เลยก็แล้วกันเนาะ
ได้เดี๋ยวผมจัดมาให้แล้วกันครับเป็นเมนูแนะนำของทางร้าน
จัดมาจัดมาจัดหนักๆเลยค่ะพี่ชา
โอเค
ทุกอย่างที่คุณมาร์คพูดมาทั้งหมดตอนนี้อยู่บนโต๊ะแล้วค่ะเริ่มกันที่อันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านของคนที่นี่ต่อไปหมูชมวงหมูชมวงเนี่ยหาทานยากแต่ว่าถ้ามาที่บ้านเนินพยอมเนี่ยหมูชมวงสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมค่ะเมนูที่3นะเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวคือถ้ามาทางภาคตะวันออกเนี่ยจะต้องทานเลยนะคะต่อไปเป็นนี่ค่ะเมนูกุ้งทอดราดซอสมะขามนะคะสุดท้ายท้ายสุดสเต็กเนื้อซึ่งที่เนี่ยเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของสเต็กค่ะโดยเฉพาะเป็นเนื้อวัวที่เลี้ยงที่ระยอง อร่อยบอกเลยว่าต้องมาทานเพราะที่นี่เขาเด่นเรื่องสเต็กมาก
แม่เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ให้พูดตรงๆไหม เหนื่อยเพราะจริงๆแล้วปีนี้แม่51ละ
อุ้ยแต่ว่าหน้ายังดูสดใสอยู่นะ
นี่ไง ทีมงานปากดีไงจะบอกว่าโอ้โหดีมากชมดีมากแต่ก่อนเนี่ยนะถ้าใครมาชมแบบนี้ก็จะโอ้โหเนี่ยมันไม่ใช่แล้วล่ะมันโกหกแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ใครชมนะต้องหันไปบอกอย่างนี้คุณผู้ชม ขอบคุณมากเพราะมั่นใจในตัวเองมั่นใจในผิวตัวเองในวัย51มากจริงๆแต่คุณผู้ชมขาคุณผู้ชมเห็นแบบเนี้ยอยู่ๆมันไม่ใช่ว่ามาแล้วมันดีอย่างนี้เลยนะมันก็เกิดจากการสะสมที่เราจะดูแลตัวเองหลากหลายอย่างเพราะว่าวัย40มา50เนี่ยเขาเปรียบเทียบว่ามันเป็นวัยกลางคนมาสู่วัยชราใช่ไหมเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยใกล้ๆกันอ่ะมันมีปัญหาไม่ต่างกันหรอกเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูรูปนะเพราะรูปที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะ40กลางๆนะอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมโอ้โหพอตื่นมาแล้วตกใจหน้าตัวเองมากตอนนั้นปัญหาเนี่ยเรียกว่าหลังชนฝาเลยค่ะก็คือริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นน่ะคือตอนที่เราเป็นสาวๆเวลาเราล้างหน้าเราก็รู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยมันนุ่มใช่ไหมแต่พอเราอายุมากๆเนี่ยเวลาเราล้างหน้าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นหน้าเราเนี่ย มันเป็นริ้วรอยทั้งหน้าเลยแล้วเวลาล้างหน้าแล้วสากมือคุณผู้ชมค่ะเกิดจากอะไรอายุที่เพิ่มมากขึ้นฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะมันทำให้เราแห้งแห้งแล้วเกิดอะไรคะริ้วรอยอย่างเช่นเนี่ยรอยตีนกามาเลยไม่ยิ้มก็เห็นรอยมุมปากขวาล่างคุณผู้ชมเห็นไหมอันนั้นนะเขาเรียกน่องน้ำหมากขึ้นมานิดนึงคุณผู้ชมเห็นไหมคะอันนั้นน่ะร่องแก้มเหนือขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็น โหนกแก้มตรงนั้นอะจุดดำจุดแดงจุดน้ำตาลมันยิ่งทึบยิ่งหนาขึ้นไม่มีหรอกที่มันจะแบบเบาบางและจางลงแล้วทำยังไงเวลาเราอยู่บ้านเราดูทีวีอยู่โอ้โหสินค้าในท้องตลาดเชื่อเลยคุณผู้ชมต้องคิดเหมือนกันมันเยอะมากจริงๆเวลาคนนั้นมาพูดก็ว่าของตัวเองดีเวลาคนนี้มาพูดก็ว่าตัวเองใช้อ้าวเราจะเลือกจากอะไร ส่วนตัวของปุ้ยนะคะปุ้ยเลือกจากผู้ที่เขาใช้จริงแล้วเขาเห็นผลจริงพี่ปุ๋ยนิทัศน์พี่ปุ๋ยเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นผู้ชายนะแต่ว่าเขาแต่งหญิงผิวผู้ชายมันยิ่งกว่าผิวเราอีกแล้วตอนนี้เขาอายุ60กว่าแล้วอะทำไมผิวเขาดีถึงขนาดนั้นพี่ปุ๋ยเนี่ยเห็นสภาพพี่ปุ้ยเห็นปัญหาพี่ปุ้ยแล้วบอกเลยว่าปุ้ยลองเชื่อพี่ปุ๋ยสักครั้งเขาแนะนำให้รู้จักกับเซรั่มตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเซรั่มไทรลาจีน่าตัวนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นมันมาระยะหนึ่งแล้วล่ะมันเป็นเซรั่มก็จริงแต่ว่ามันเป็นแบบนี้ เข้มข้นมากเลยค่ะเข้มข้นแล้วเหนียวไหมเรารับมาครั้งแรกเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเชื่อพี่ปุ๋ยแต่เราไม่เชื่อตัวเองเพราะเราเป็นคนแพ้ง่ายแล้วเราก็อายุมากแล้วก็เลยเอามาใช้กรอบหน้าตัวเองก่อนกะว่าคืนนี้ถ้าใช้แล้วพรุ่งนี้ตื่นมามันไม่เบิร์นไม่แสบไม่แดงไม่แพ้เราก็จะใช้ต่อเลยโอ้โหเราโชคดีมากวันนั้นเรารอดค่ะคุณผู้ชมเรารอดแล้วทำยังไงคราวนี้ใช้ทั้งหน้าเลยกระปุกเดียวใช้ทั้งหน้าคอเนินอกรอบดวงตาใช้กระปุกนี้กระปุกเดียวช่วงแรกที่ใช้นะคะเราต้องยอมรับเขาเลยสำหรับเซรั่มไทรลาจีน่าเนี่ยของเขาเนี่ยคือชุ่มชื้นจริงๆแล้วผิวหน้าเรามันแห้งๆพอเจอกับความชุ่มชื้นของเซรั่มเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดูดีขึ้นค่ะริ้วรอยที่อยู่รอบดวงตาทั้งหน้าเนี่ยค่ะมันก็แลดูเบาบางแล้วก็จางลงไอ้จุดดำจุดแดงจุดน้ำตาลเนี่ยมันก็แลดูเบาลงไปเยอะเลยค่ะแต่จะให้หมดใสกิ้ง3วันดี4วันใสเป็นอายุ20กว่าๆอันนั้นก็โกหกละยุคนี้สมัยนี้เราต้องเอาความจริงมาพูดกันค่ะคุณผู้ชม และถ้าบอกคุณผู้ชมแบบเนี้ยคุณผู้ชมใช้ไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ดีขึ้นจริงๆคุณผู้ชมก็ซื้อครั้งเดียวแล้วก็ไม่ซื้อใช้ต่อไปอีกไงคือว่าจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้สำหรับเซรั่มไทราจีน่าคุณผู้ชมใช้ไปเลยค่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเซรั่มไทราจีน่าปีนี้อยู่มาเป็นปีที่12ขึ้นปีที่13แล้วถ้าไม่ดีจริงเขาอยู่ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นลองเทียบกับรูปเมื่อสักครู่ที่เป็นรูปเจ้าปัญหานะคะกับผิวหน้าพี่ปุ้ยตอนเนี้ยที่ไปตากแดดกลำแดดมาทั้งวันเนี่ยนะคุณผู้ชมดูเลยค่ะว่ากลับมาผิวดีได้ขนาดนี้ในวัย51อ่ะโหพี่ปุ้ย happy แล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเชื่อปุ้ยค่ะปุ้ยลองมาให้แล้ววันนี้ลองเชื่อปุ้ยสักครั้งหนึ่งตั้งแต่มาชลบุรีระยองเนี่ยมีแต่คนเดินเข้ามาถามค่ะว่าเอ๊ะอยากจะลองใช้ก็วันนี้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรทั้งทีคุณผู้ชมค่ะโปรไม่ดีได้ยังไงสำหรับโปรวันนี้นะคะเงินเดือนยังไม่ออกยังไม่พร้อมเรื่องเงินไม่เป็นไรวันนี้คุณผู้ชมโทรจองสิทธิ์ไว้ก่อนสำหรับ200สายหรือ200สิทธิ์แรกนะคะที่1577 1577 หรือว่า Line @ไทราจีน่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ1แถม1แบบนี้นะคะยังไม่พอค่ะวันนี้ให้ขนาดพกพาไปอีก2นะคะเป็นเซรั่มล้วนๆ4กระปุกแล้วยังไม่พอค่ะวันนี้คุณผู้ชมจะได้หน้ากากผ้าลายใหม่จากไทราจีน่านะคะ5ชิ้นแบบนี้ 2,900 บาท คุณผู้ชมรีบโทรตอนนี้นะคะที่ 1577 1577 หรือว่า Line @ไทรลาจีน่าค่ะ ใช้ได้ 3 เดือนตกวันละแค่ 35 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ถามว่า เอ๊ะ พี่ปุ้ยใช้จริงหรือเปล่านะคะ อยากจะบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าใช้จริงค่ะ แล้วก็ใช้มาเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ หลายคนชอบถามหาส่วนลดก็เลยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าโปรวันนี้ดีกว่าส่วนลดที่คุณผู้ชมอยากจะได้ด้วยซ้ำไปค่ะ
คนถามเยอะให้อีกได้ไหมขออีกหน่อย
200 สายนี่ก็เยอะแล้วนะคะ แต่วันนี้ถือวิสาสะเอาเพิ่มให้คุณผู้ชมแบบไม่กลัวโดนด่าเลยค่ะ ปกติเต็มที่เนี่ยให้เพิ่ม 50 สายวันนี้เพิ่มให้ 100 สาย เพราะวันนี้พี่ปุ้ยมาเองค่ะ 1577 หรือว่า Line @ไทรลาจีน่าเพิ่มให้อีก 100 สาย 1 กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ แถมให้อีก 1 กระปุกใหญ่นะ แถมขนาดพกพา 2 เป็นเซรั่มล้วนๆ 4 กระปุก ยังไม่พอค่ะ แถมหน้ากากผ้าลายใหม่จากไทรลาจีน่าด้วย 5 ชิ้นแบบนี้ 2,900 บาทค่ะ และถ้าวันนี้คุณผู้ชมยังไม่เปิดใจนะคะ ก็อยากจะบอกว่าไทรลาจีน่าเนี่ยมีผู้ใช้จริงอีกหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือพี่หมูดิลกนะคะ อายุ 65 ย่าง 66 แล้วนะคะ พี่ปานธนพร พี่นีโน่ และก็ล่าสุดพี่คิมเจนนิเฟอร์คิมค่ะ ทุกคนคือผู้ใช้จริงของไทรลาจีน่า เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะ ให้ตั้ง 300 สายซึ่งเยอะมาก วันนี้ถ้าโทรทันกดให้ทัน คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของโปรวันนี้แน่นอนค่ะ คุณผู้ชมยังไม่ต้องคิดเรื่องเงินค่ะ โทรไปจองไว้ก่อน คิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้เป็น 1 ใน 300 สายนั้นให้ได้นะคะ โทรที่ 1577 1577 หรือว่า Line @ไทรลาจีน่าค่ะ 1 แถม 1 แบบนี้นะคะ แถมขนาดพกพา 2 อันนี้เป็นเซรั่มล้วนๆ4แล้วนะ ยังไม่พอค่ะ วันนี้คุณผู้ชมจะได้หน้ากากผ้าแบบใหม่ลายใหม่จากไทรลาจีน่าด้วยนะคะ 5 ชิ้นแบบนี้ 2,900 บาท คุณผู้ชมต้องรีบโทรนะคะที่ 1577 1577 หรือว่า Line @ไทรลาจีน่าค่ะ ใช้ได้ 3 เดือน ตกวันละเพียงแค่ 35 บาท ส่งฟรี รูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายเงินนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรมาที่ 1577 คุณผู้ชมรีบโทรกันมาเลยจ้ะ 1577 นะคะ แต่ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะไปโอ้โหสมบุกสมบันมาทั้งวันแล้ว คนอย่างพี่นี่นะคะ เวลามาเที่ยวไม่เคยมาคนเดียวอยู่แล้วค่ะ นัดผู้ชายไว้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเจอเขากันเลยค่ะ เดาสิคะว่าจะเป็นใคร ถ้าคนแบบนี้จะนัดผู้ชายต้องเป็นใคร เดานะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เวลามาทะเลก็จะมีความสุขแบบนี้ค่ะ ผู้ชายนัดที่โรงแรมใหญ่ แต่ผู้ชายทำไมนัดที่โรงแรม อันนี้ไม่ทราบต้องไปเจอกับเขาเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่โน่
นี่ นี่ กี่โมงกี่ยาม
โอ้ยไป
เที่ยวเพลินนะเที่ยวเพลินนะ
มาหลายที่หลายที่มาก
ว่าแล้วเที่ยวเพลินมากเลย
ไปสวนพฤกษศาสตร์มาไม่เคยเห็นพันไม้ต่างๆอะไรขนาดนี้เลย
นั่น แล้วสวนพฤกษศาสตร์ควรจะเอาไอ้นี่ไป
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ก็เป็นคนบ้าต้นไม้ก็รู้อยู่แล้วไง
โอ้โหต้นไม้นี่มันเป็นต้นไม้น้ำนะ
ก็ต้นไม้น้ำก็ชอบบางทีก็คาบลงไปกินในน้ำบางทีก็คาบลงไปกินในน้ำบ้างเหมือนกัน
ชอบเหรอ <laughs>
พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวเสม็ด
เอ้ยชอบแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวติดตามพี่โน่ไปด้วยกันนะคะแล้วช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดตามพวกเรามาเที่ยวกันก็ไปดูพิกัดการท่องเที่ยวได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองอำเภอแกลงจังหวัดระยองใช้วิธีการเดินทางโดยรถยนต์ถ้ามาจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะจ๊ะ search Google Map ค้นหาคำว่าสวนพฤกษศาสตร์ระยองล่องเรือชมธรรมชาติแล้วก็ไปเติมพลังกันต่อที่ร้านอาหารบ้านเนินพยอมอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนื่องจากว่าอยู่ไม่ไกลจากสวนพฤกษศาสตร์ก็เลยใช้เวลาเดินทางแค่10 นาทีเท่านั้นจ้าขับรถเที่ยวชิลๆได้เลยและสัปดาห์หน้าถึงเวลาสนุกแล้วสิเพราะพิธีกรพิเศษประจำทริปทั้งสองคนอย่างพี่นีโน่เมธานีและพี่ปุ้ยพี่มนต์วันจับมือล่องเรือลำเดียวกันพาข้ามทะเลไปเกาะเสม็ดซะแล้วจะเด็ดและสนุกสนานขนาดไหนต้องติดตามให้ได้วันเสาร์เวลา บ่ายโมง40 จ้า